สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะ ช.เชษชัยลาว ค่ะนี่ก็จะเป็นเลขของ ช.เชษชัย ลาวพัฒนา มื้อนี้เนาะค่ะ อันนี้ของเก่า สถิติเพิ่นเนาะค่ะ จากวันที่ 4 เนาะวันที่ 4 วิ่งรูดเพิ่นก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้เอามาวางแนวทางใหม่ค่ะ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา มาเบิ่งตัวใหม่กันค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันมื้อแลง สองทุ่มครึ่งเนาะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัย หลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางตัวเลขมาวางทางช่องเจตาพารวยเนาะ ลาวพัฒนา มื้อนี้วันที่ 6 เนาะพี่น้อง วันที่ 6 ลาวพัฒนา วิ่งรูด ของ ช.เชษชัยเพิ่นจะมี 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง สองตัวเพิ่น ก็มี 92 93 94 ค่ะ แล้วก็จะมี 02 03 04 เนาะ สามตัวสี่หาง 902 903 904 990 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็มีพี่น้อง 92 94 02 04 เด้อค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่น ตัวเบิ้ลเพิ่น มี 99 00 ค่ะ สามตัวเนาะสี่หางเพิ่น ตัวเจาะเพิ่นก็มี 902 ที่วงกลมไว้เด้อค่ะ ของ ช.เชษชัยลาวพัฒนาคืนนี้เนาะ สองทุ่มครึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามา รับชมแนวทาง ทางช่องเจตาพารวยเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่แท้เฮาก็ ไปต่อค่ะ ลุ้นกันต่อมื้อแลง จังใดเจตาพารวยก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ครับขอบบุญขอบคุณหลายๆ ช.เชษชัยเพิ่นเอาแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่ 6 เนาะ มาลุ้นกันมื้อแลงค่ะพี่น้อง ขอพี่น้องทุกคนจงโชคดีเด้อค่ะมื้อแลงมันๆกันเนาะ หมานๆปังๆกันค่ะ เลขเข้าก็มีความสุขเนาะพี่น้อง เลขเพิ่นมาเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ จั่งใดทางช่องก็เอาใจซอยเต็มที่ค่ะ ก็กราบขอบบุญขอบคุณ ที่เข้ามารับชมเนาะ มาเบิ่งแนวทางนำกัน ขอให้ทุกคนโชคดีหมานๆ มื้อแลง ทุกคนมีความสุข คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ